ฝากกดติดตาม ช่องอันนา ด้วยนะคะ กดตรงนี้ค่ะ
อ่าตอนนี้นากำลังเลือกอยู่นาได้อะไร นาดูอะไรอยู่ลูก
ดูดีใจฝั่งนี้อยู่ค่ะฝั่ง
อืม นี่อะไรเมื่อกี้มันคืออะไร ปฏิทิน อ๋อ มันคือปฏิทิน
ดิน อันนี้ปากกา
ปากกานาอยากได้อะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่
ห้างแฟชั่นไอซ์แลนด์
ช่อน
เรามาทำอะไรกัน
เลิกเรียนค่ะเลิกเรียน
เลิกเรียนพิเศษ วันสัปดาห์นี้อันนาเรียนครบ กี่วัน
แต่ต้นแบบละ
เรียนครบกี่วันสัปดาห์เนี้ย
อ่าประมาณหกวันค่ะรวมวันนี้ด้วย
หกวันรวมมันรวมเรียนพิเศษวันเสาร์ด้วย ดังนั้น
แล้วก็อาทิตย์ที่แล้วไม่ครบ
ไม่ครบก็เลยอดได้ของขวัญ
แต่วัน
เออสัปดาห์นี้ครบแล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวให้อันนาเลือกของขวัญหนึ่งชิ้นที่แฟชั่นไอแลนด์นะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันครั้งครั้งก่อนนู้นอันนาเลือกหมอนลิซ่าไปใช่ปะ
ค่ะ
อ่ะครั้งนี้เดี๋ยวเราไปเลือกกันว่าอันนาจะเลือกอะไรนะครับอ่ะไปดูกันเลยโอเคเราตามอันนาไปกันนะนี่โซนนี้จะเป็นโซนของของเล่นของใช้เด็ก ทั้งนั้นเลยนะนี่โอ้โหวันนี้อันนาใส่ใส่ชุดสีมาเหมือนร้านของเล่นนี่เลยอะอืม หมอนร้านที่เป็นหมอนลิซ่าอยู่ตรงไหนเนาะอ่า เราไปดูของเล่นกันจำได้ไหมโซนฝั่งข้างหลังมั่งอะนาให้นาเดินเลือกก่อน ว่านาชอบอะไรงบกี่บาทนะ งบประมาณกี่บาทร้อยยี่สิบบาทใช่ไหมห้ามเกินนี้ ไปดูกันว่าวันนี้อันนาจะเลือกอะไรนะ อันนี้เขาเรียกว่าโซน station นะ อยู่ในแฟชั่นไอแลนด์เฮ้ย นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้ว <laughs> มีครบไหมวันนี้มีหมอนอะไรบ้างอุ้ยนี้มีครบเลยนี่ อะไรอ่ะ โรเซ่ใช่ปะ
ลิลิซ่าก็มี
ลิซ่าก็มีเหรอ อันนั้นคืออะไร จีซูนู่นอันนู้นไซส์เราครั้งที่แล้วเราซื้อไซส์นู้น อืมครั้งที่แล้วเราซื้อไซส์นู้นอ่าวันนี้อันนาจะเลือกอะไรเนาะอันนั้นคืออะไรพัก
ค่ะอืม
เอาหมอนเหมือนเดิมไหมอะ
อะไรขอดู
เปลี่ยนแล้วเหรอ
เนี่ย
นี่โซนนี้เป็นรถแข่งเต็มเลย แล้วก็ figure อ่าให้นาเดินเลือกก่อน อ่าเดี๋ยวให้นาเดินเลือกก่อนนะครับอ่าตอนนี้นากำลังเลือกอยู่นาได้อะไร นาดูอะไรอยู่ลูก
ดูดีใจฝั่งนี้อยู่ค่ะฝั่ง
อืม นี่อะไรเมื่อกี้มันคืออะไร ปฏิทิน อ๋อ มันคือปฏิทิน
อันนี้ปากกา
ปากกานาอยากได้อะไร
ไม่รู้
ให้นาเลือกก่อนแล้วกันนะ นั่นคืออะไรอะ
การ์ด
อ๋อ เป็นการ์ด อืม ของแบ็คพิงค์เต็มเลย
ใส่ถ่านไปแล้วก็มันจะมีเนี่ย เปิดใส่ใส่น้ำยาตั้งอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วก็น้องก็กดเล่นได้เลย
อืม
กดตามนี้ได้เลย
จะมี ใช่ค่ะ
นี่คือกบนะ กบสีเขียวใช่ไหม?
ใช่ค่ะ
อืมกบสีเขียว
กล้องไหน
ไหนดูหน่อย ดูหน้ากบหน่อย โอเค อันนี้มันคืออะไรอะนะ?
ก็จะมีสาย
อ๋อ มีสายเหมือนกัน มีสายคล้องเหมือนกัน
น้ำก็จะเป็นเนี่ยค่ะฟองสบู่
มันคือ
เป็นตัวเป่าฟองสบู่
ถ้าเปิดหมดก็ลูกค้าก็ทำเองได้
อ้อ
แบบไหนนะตรงไปดูได้
เอาเปล่า
ตอนนี้เนาะ
เอาเอากบใช่ไหม กบตัวนี้เลยใช่ไหม โอเค
อันนี้ลดได้อีก
อันนี้เท่าไหร่นะ แค่ร้อยเก้าสิบค่ะ ร้อยแปดหรอปะ ร้อยเก้าสิบ
เอาสัก 80 ได้ไหม?
เออแปดสิบได้ไหมอ่ะร้อยแปดได้ไหม
เออ
ร้อยเก้าสิบก็ได้ค่ะ
ร้อยแปดเนาะ
หนูเป็นพนักงาน
โอ้ยร้อยแปดได้เปล่า
ตกลงอันนี้นะคะ นะคะ โอเค
ร้อยแปดได้ไหมโอเคโอเคร้อยแปด
180 บาท อืม มัน มี อันนี้ที่เป่าฟองรูปเสือ แล้วก็กระเป๋า หมูก็มีนะ เหมือนหมูเลย แต่อันนาเลือกอะไรคะ อันนาเลือกอะไร? กบ กบ เดี๋ยวไปลองเป่าให้น้าป๋องดู
อยากไปรีวิวไง
อ๋อ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ หันมายิ้มหน่อย
ดูเครียดดูเครียดเพราะว่าตัดสินใจไม่ได้
อืมใช่ ของเล่นมันเยอะไง
แต่ถ้าไปโรงหมอเขาก็จะมันก็มา
นี่นะ ร้านของเล่นเต็มเลย ตอนนี้เราซื้อของเรียบร้อยแล้ว คืออะไรคะ?
นี่ค่ะ
นี่ก็คือเครื่อง
เป่าฟองไง
ไอ้ตัวเป่าฟองอากาศ
กล้องเป่าฟอง
เออ เป็นรูปกล้องนะ เป่าฟอง ข้างใน
เป็น
ข้างในต้องใส่อะไรลูก?
อ่าใส่
อ่าแล้ว
ใส่
แถบ
ก็ใส่ขวดฟอง
ถ่านด้วย
แล้วก็เขาแถบมีนี้
นี่
ขวดฟองสบู่
ด้วย แล้วก็มีนี้ด้วย
ใส่ฟองสบู่ลงไป
มีนี้ด้วย
มีสายคล้อง โอเค เป่าฟอง ไหนหน้าตาแบบกบนี้เลยใช่เปล่า ที่ที่
ค่ะ
ที่เพื่อน ๆ เห็นเมื่อตะกี้นี้นะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวดูที่บ้านว่ามันเล่นยังไง โอเคไหม
ค่ะ
อะ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันที่บ้านนะคะ
ค่ะ
อะ ภารกิจสัปดาห์นี้สำเร็จ
สำเร็จ
เย
เย้
้
เย้เย้